วันนี้ มาถึงที่อุทยานแห่งชาติลานสางจังหวัดตากแล้วนะฮะ เมื่อเช้าเราถ่ายคลิปกันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ที่ว่าไปบ่อน้ำพุร้อนนะ ออกจากแจ้ซ้อนมาประมาณสัก เที่ยงละ แล้วก็แวะไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะฮะ มาถึงอุทยานแห่งชาติลานสางก็มืดละ กางเต็นท์นอนเรียบร้อย กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยนะฮะ นี่เพิ่งมาถึงแล้วก็แวะซื้อข้าวมาทานนะฮะ ตอนนี้ก็ ประมาณสัก 3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มนะฮะ มาถึงมืดแล้วฮะ ไม่ได้ถ่ายอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายช่วงกลางวันที่อุทยานแห่งชาติลานสางให้ชมกันนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเช้าเรายังอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะฮะ ก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปในอุทยาน แล้วก็ช่วงตั้งแต่ออกจากแจ้ซ้อนมาไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ ก็เดินทางขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆ ร้อนด้วย รถเหมือนรถจะเสียด้วยนะครับ ก็ขี่ลงมาเรื่อยๆ ขี่ลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงที่ จังหวัดตาก แล้วก็เราเลยมานอนที่อุทยานแห่งชาติลานสางนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายภาพบรรยากาศ ที่เป็นน้ำตก ลานสางให้ชมนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศดี แต่ว่าวันนี้ คนจะมากางเต็นท์กันพอสมควรนะ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ นี่นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดแล้ว มืดหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวทานข้าวก่อนครับ มาถึงมืดแล้วก็เลยแวะซื้อข้าวกล่องข้าวอะไรกินง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บบรรยากาศอะไรให้ชมนะครับทุกคน ทานข้าวกันก่อนนะครับ เพลียมากเลยวันนี้ ขับรถตากแดดร้อนทั้งวัน ฮะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ เราก็ ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยละ เดี๋ยวก็จะ เข้าเต็นท์นอนพักผ่อนแล้วนะฮะ พอดีมาถ่ายให้ชมบรรยากาศที่เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้2คันนะฮะ ของอาจารย์หมูแล้วก็ของผมนะครับ นี่จะจอดใกล้ๆเต็นท์เลย นี่2คันเรา แต่ว่ากล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมันจะมืดนะฮะ นี่นะฮะ เต็นท์เรา2เต็นท์นะฮะ กับอาจารย์หมู นี่แต่ดีอุทยานเขายังมีไฟให้เราได้ส่องสว่างนะฮะ นี่นะฮะ สองเต็นท์น้อยๆของเรานะคืนนี้เราจะนอนกันที่ อุทยานแห่งชาติ ลานสางจังหวัดตากนะฮะเพราะว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วผมกับอาจารย์หมูไปนอนที่อุทยานแห่งชาติตากสินเลยจากนี้ไปประมาณสักประมาณ 20-30 โลนะฮะ แต่วันนี้เราต้องตีออกทางเดิมก็ไม่อยากเข้าไปลึกมากนะฮะ นี่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปนอนพักผ่อนกันแล้วนะฮะ โอเค เข้ามาในเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่ 6 แล้วนะฮะ เป็นคืนที่ 6 วันที่ 6 ที่เราเดินทางท่องเที่ยวรถทริป ไปจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ทริปนี้ก็น่าจะ นอนที่อุทยานแห่งชาติ ลานสาง เป็นคืนสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะฮะ พรุ่งนี้ตื่นเช้าอาจจะ ออกจากอุทยานแห่งชาติลานสางแล้วก็ขี่เลาะไปเรื่อยๆนะฮะ เที่ยวไปเรื่อยๆ กำแพงเพชรนครสวรรค์ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะยิงยาวเข้าสู่จังหวัดกรุงเทพมหานครเลยนะฮะ ก็จะไปปิดทริปกันที่กรุงเทพนะฮะสำหรับทริปนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 7 วัน 6 คืนนะฮะสำหรับรถทริปจังหวัดเชียงใหม่นะฮะทุกคน คืนนี้ ก็ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เช่นเดิมนะฮะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
สวัสดีตอนเช้า วันที่ 7 นะฮะทุกคน เราตื่นมาที่ อุทยานแห่งชาติลานสางนะฮะ วันนี้ตื่นในเช้าว่าเดี๋ยววันนี้เราจะ กลับเข้ากรุงเทพแต่เช้านะฮะจะได้ไม่ร้อนนะฮะขับไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะ พาดูบรรยากาศบริเวณน้ำตกลานสางนะฮะ เก็บเต็นท์ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ นี่ก็ จะเป็นโซนบริเวณที่ ทุกคนกางเต็นท์ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศน้ำตก ลานสางนะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศแคมปิ้ง นะฮะ เต็นท์สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โฮแมนนะฮะ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะ เมื่อวานวันเสาร์รถเยอะนะฮะนี่นะฮะ เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปไหน พาไปดูน้ำตกด้านล่าง เป็นอุทยานเล็กๆนะฮะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็สามารถกางเต็นท์ลานน้ำ สามารถกางเต็นท์บริเวณริมน้ำตกได้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณจุดต่างๆที่พี่ๆเขากางเต็นท์กันนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆของน้ำตกลานสาง สดชื่นบรรยากาศยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติลานสางนะฮะ ท่องเที่ยวก็ตื่นกันแต่เช้าเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติลานสาง มุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานครนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับเดินทางกันต่อนะฮะ เดินมาที่รถละเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป ถ่ายรูปกับป้ายอุทยานสักใบแล้วก็ค่อยๆเดินทางไปครับ จานหมูพร้อมเรียบร้อยแต่เช้าตี 5ออกรถแล้ว ครับ <laughs> เราเดินทางออกมาถึงปากทางอุทยานแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ บันทึกภาพด้านหน้าอุทยานบริเวณป้ายสักหนึ่งรอบ สวัสดีครับพี่กลับแล้วนะ <laughs> เราถึงบริเวณ ด้านหน้าแล้วเราก็จะเดินทางออกแล้วนะฮะนี่ฮะเรามาเป็นรอบที่2แล้วนะฮะสำหรับ อุทยานแห่งชาติลานสางนะครับทุกคน ถ้ากลับเราไป2อุทยานฮะรอบนี้ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนที่จังหวัดลำปาง อุทยานแห่งชาติลานสางที่จังหวัดตากแล้วก็ผ่าน อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยแต่ไม่ได้เข้าไปนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าไปนะครับทุกคน ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะฮะ เมื่อเช้าออกจากอุทยานแห่งชาติลานสางจังหวัดตากมานะฮะ แล้วก็ขี่มาเรื่อยๆนะฮะ ไปทางวันนี้คงจะถึงกรุงเทพมหานครช่วงบ่ายๆนะฮะตอนนี้ก็แวะทานข้าวอยู่นะฮะอยู่ที่ร้าน บ้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะอยู่อำเภอคลองขลุงนะก็ ผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะฮะไปแล้วก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วก็คงจะขี่ไปเรื่อยๆ สำหรับทริปนี้ 7 วัน 6 คืนเราเริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 วันจันทร์นะฮะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ฮะก็เป็นทริปยาวของเรานะครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเชียงใหม่แล้วก็จากเชียงใหม่ขับกลับกรุงเทพนะฮะประมาณ 7 วัน 6 คืนนะฮะสำหรับทริปนี้นะครับมีความสุขได้ไปหลายๆที่นะฮะยังไงเข้าไปติดตามในช่องตั๊กกี้สตอรี่เที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้นะฮะว่าเราไปเที่ยวตรงไหนบ้างนะฮะ โอเคครับแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้คงจะปิดทริปที่นี่เลยแล้วก็ เดี๋ยวก็เดินทางยาวๆเข้ากรุงเทพนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับผม โอเคครับตอนนี้ เดินทางมาถึงปั๊มปตท.สิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะฮะก็ ตอนแรกว่าจะปิดคลิปตั้งแต่ คลองขลุงแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆฮะตอนนี้ปิดคลิปของจริงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะแยกย้ายกับอาจารย์หมูแล้วนะฮะ การเดินทางของเรานะฮะ7 วัน 6 คืนนะครับก็เดี๋ยวจะล่ำลากันที่ปั๊มปตท.สิงห์บุรีแล้วเดี๋ยวว่าต่อไปคลิปหน้าค่อยทักทายอาจารย์หมูนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอาจารย์จบทริปของเรานะกรุงเทพเชียงใหม่
7 วัน 6 คืนนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 24 พย 67 นะฮะ ยังไงติดตาม คลิปหน้าติดตามเรานะฮะตั๊กกี้สตอรี่เที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้ฮะ เจอกันอาจารย์จับมือหน่อย เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า <laughs> สุดยอดแล้ว โอเค ปวดตูดสุดๆเลย ไปแช่หน่อย